สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันนางสาวรัติกรชัยวี นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการเทศบาลเมืองหนองคายค่ะ วันนี้ทางเทศบาลเมืองหนองคาย ขอประชาสัมพันธ์ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี 2565 โดยทางเทศบาลเมืองหนองคาย ร่วมกับวัดโพชัยพระอารามหลวง หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายกำหนดจัดงานขึ้นในวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 ค่ะ และในวันนี้นะคะทางเทศบาลเมืองหนองคาย จะขอนำทุกท่านค่ะมาชมการหล่อเทียน การติดลวดลายเทียนที่สวยงาม ซึ่งเป็นลวดลายเอกลักษณ์เฉพาะจังหวัดหนองคายนะคะ ที่มีความสวยงามวิจิตรบรรจง จะสวยงามมากน้อยเพียงใด เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
เอ้าสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ช่างไก่คะเดี๋ยวแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ครับ อ๋ออ้าวสวัสดีครับผมช่างไก่นายทัศพงษ์ถิ่นชมพู ครับผมอยู่ชุมชนยอดแก้ว ครับผมครับผม
ค่ะสำหรับพี่ช่างไก่นะคะ ก็จะเป็นช่างที่จะรับหน้าที่ในการหล่อเทียน
ครับ
แล้วก็ติดลวดลายเทียนนะคะ
ครับ
ขอสอบถามสักนิดนึงว่า
ได้ครับ
ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดหนองคายนะคะ เป็นลวดลายอย่างไรคะพี่ช่างไก่
อ๋อก็แบบว่าก็แนวความคิดก็เป็นแบบ หนึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับด้านพุทธศาสนา
ค่ะ
แล้วก็ศิลปะพื้นบ้านอาจจะเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมท้องถิ่น
ค่ะ
งานประเพณี งานคือจังหวัดหนองคายก็มีเอกลักษณ์คือจะเป็นลวดลายแบบพางพญานาค เข้ามาร่วมประกอบ
ค่ะ อื
ในสัดส่วนของลายเส้น
ม ค่ะค่ะ
นะ ครับผม
แล้วพี่ไก่เนี่ยทำมาเป็นช่างหล่อเทียนกันช่างทำลวดลายเทียนนี้มานานหรือยังคะ
ก็ถ้าพูดถึงก็หาประสบการณ์มาตั้งแต่เล็ก
ค่ะ
ตามภูมิปัญญาของคุณตา คุณปู่คุณปู่คุณตาคุณพ่อ
ค่ะ
เขาได้ พาไปดูชมงานดูงานประจำปีดู งานพื้นท้องถิ่นบ้านเรานี่แหละ
ได้ศึกษาจากศาสตร์อื่นๆด้วยไหมคะ
ก็เป็นลักษณะของว่าดึงจิตใจเราชอบแล้วก็ไปดูทางหนังสือแล้วก็ทาง
ค่ะ ค่ะ
สารคดีต่างๆเข้ามาร่วมเป็นประสบการณ์ของการดำเนินการก่อสร้าง
ค่ะ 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 อืม
แล้วเราจิตใจของเราก็ชอบมาด้านศิลปะมันผูกพันมาแต่เล็ก
ค่ะ ค่ะ
แต่ปู่แต่ตาคุณพ่อสืบสานกันมาเรียนรู้กันมาโดยตรง
ค่ะ
สร้างงานวัฒนธรรมสร้างงานศิลปะ
ค่ะ
สืบสานมากับเพื่อนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนตัว
คือจากที่หนูได้เห็นใกล้ๆนะคะ
ครับ
ลวดลายนี่คือสวยงามมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม
นะฮะ
คือจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นลวดลายทางพุทธประวัติใช่ไหมคะก็จะมี
ลายเทพนมงายกนกสวยสอดซ้อนกันเข้ามาครับผม
ในส่วนของลาย อ่า ลายกนกสวยงามมากค่ะอยากจะให้พี่ช่างไก่ช่วยอธิบายขั้นตอนในการที่เราจะสามารถทำได้เป็นลวดลายแบบนี้นะคะ
อ๋อ ครับผม อย่างหนึ่งก่อนก็อาจจะแบบ พื้นบ้านทั่วไปก็จะสร้างแบบสร้างพิมพ์ขึ้นมาซะก่อน
ค่ะ
สร้างพิมพ์เราต้องการจะมีศิลปะ ด้านศาสนา
ค่ะ
ด้าน วัฒนธรรมพื้นเพอะไรตามท้องถิ่นเราก็มาสร้างบล็อกแล้วก็มาสร้างจับเป็นบล็อก
ค่ะ บล็อกนี่ทำจากอะไรคะ
ก็ส่วนมากถ้าโบราณเขาจะแกะด้วยไม้
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราก็สืบสานมาเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีแบบพื้นบ้านวัสดุก่อสร้างคือเป็นปูน
ค่ะ
ปูนซีเมนต์
ค่ะ คือ
ต่างกัน
จากที่หนูไปศึกษามานะคะคือ ลวดลายของเทียนที่จะมาประดับต้นเทียนเนี่ย
ครับ
คือแต่ก่อนแต่เดิมเนี่ยเขาจะใช้ขี้ผึ้งใช่ไหมคะ
ส่วนผสม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ถ้าโบราณจริงๆแล้วก็จะใช้ผึ้งแท้
อืม ค่ะ
เราก็มีแบบตามโบราณอาจจะมีทางร้านโบราณของเราจัดซื้อขายกัน
ค่ะ ค่ะ
ตามตลาด ครับผมแต่ทุกวันนี้เขาก็แบบเทคโนโลยีหน่อยก็มีแบบ
ค่ะ อืม
เขาเรียกพาราฟีนมีเทียนเหนียวปะปง
ค่ะอ๋อ
มีส่วนผสมของ ส่วนที่จะหล่อลาย
ค่ะ
ครับผมเป็นลักษณะสัดส่วน
ก็จะมีความยืดหยุ่น
ใช่ครับเป็นความเหนียวครับผมความเหนียวความคมชัด
แล้วก็เห็น เหนียว ค่ะ
อะไรไปบ้างอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วลายเนี่ยค่ะคือถ้าเกิดทำเสร็จแล้วก็จะอยู่ได้ยาวๆเลยใช่ไหมคะไม่มีละลายไม่มีเสื่อมสภาพไป้
อันนี ก็ มันเป็นไปได้เพราะว่ามันเหนียวนุ่มก็เพราะว่าเขาเป็นเทียนเขาเป็นขี้ผึ้งถ้าโดนแดดโดนอุณหภูมิความร้อนเขาก็จะละลายครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมแต่ถ้าพิมพ์เนี่ยพิมพ์เขาจะตายตัว
ค่ะ
ครับผม ครับผมถ้าเป็นเทียนอย่างนี้มันก็ถ้าโดนอุณหภูมิร้อนก็มีส่วนอ่อน
อืม ค่ะ
ครับเป็นธรรมชาติครับผมเป็นธรรมชาติ
<laughs> เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือครั้งแรกของนิกเองนะคะที่ได้มีโอกาสมาเห็นการหล่อเทียนแล้วก็การประดับลวดลายเทียนที่เห็นกับตาเลยก่อนหน้านี้คือไม่เคยเห็นเลยค่ะเห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ในจังหวัดต่างๆนี่คือครั้งแรกที่ทางเทศบาลเมืองหนองคายของเรานะคะได้มาเจาะลึกในการหล่อเทียนในการตกแต่งลวดลายเทียนที่สวยงามบอกเลยนะคะว่าปีนี้เทศบาลเมืองหนองคายของเรายิ่งใหญ่มากๆเลยละค่ะ
ครับ <laughs>
และนี่คือความสวยงามของภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านที่จะร่วมกันอนุรักษ์ให้สืบต่อไปทางเทศบาลเมืองหนองคายขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้ง 43 ชุมชนและนักท่องเที่ยวนะคะร่วมชมความสวยงามขบวนแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ในวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 นี้เริ่มตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ขบวนแห่จะสวยงามมากเพียงใดนะคะขอเชิญชวนทุกท่านรับชมได้นะคะในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะข่าวประชาสัมพันธ์ของทางเทศบาลเมืองหนองคายของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ